เจ้าคลานจนมาถึงยังเส้นชัย ยิ้มในใจด้วยความปรีดา กระต่ายน้อยก็ชุ่มฉ่ำใจนึกได้ตายละวารีบวิ่งป่าราบไป แต่พอครั้นจวนเจียนถึงเส้นชัย มองไป
อ้าวเขียนตอบอตอบด้วยนะลูกเขียนตอบอตอบด้วยนะคะ45ลบออกไปเสีย13ค่ะ โดยวิธีลัดค่ะโดยวิธีลัดนะ คำตอบที่เหลือเท่าไหร่ลูก เขียนตอบอตอบด้วยนะคะตอบด้วยเลขไทยค่ะ เขียนตอบอตอบด้วยลูกเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะคะตอบอตอบ ตรวจคำตอบด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะมีการตรวจคำตอบด้วยนะคะ เขียนตอบอตอบนะคะเป็นเลขไทยแล้วเด็กๆเขียนว่า ตรวจคำตอบใต้ตอบอตอบด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะมาฝึกการตรวจคำตอบกันอย่างง่ายๆข้อนี้ตอบเท่าไหร่ละลูก ลูกศิษย์คุณครูพันนีทองเพชรนะคะเป็นยังไงบ้างคะ โรงเรียนบ้านตลาดวังว่าศรีประจันสุพรรณบุรีโอเคเลย ตรวจคำตอบในแนวนอนลูกตรวจคำตอบในแนวนอนนะคะ เอาละไปดูข้อที่1เฉลยกันก่อนนะคะ5ลบออกไปเสีย3ในหลักหน่วยลูกผลลบที่เหลือเท่าไหร่นะในหลักหน่วย5ลบ3เหลือ2ค่ะต้องใส่2ให้ตรงหลักด้วยนะคะเอา2มาไว้ข้างหน้าก็ไม่ได้ ในหลัก10 40ลบออกไปเสีย10หรือ4ลบออกไปเสีย1ก็เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ3คำตอบ32โอเคกันหรือเปล่าเอ่ย ตรงกันไหมคะคุณครูแดงคะ โอ้โหเยี่ยมมากเลยโอ้โหเยี่ยมมากเลยนะคะตอบตอบ32เป็นเลขไทย การตรวจคำตอบก็ไม่ยากเลยเมื่อสักครู่นี้คุณครูได้สรุปผลนะคะก็คือ นำ ผลลบ เห็นไหมคะผลลบ32มาเป็นตัวตั้งบวกด้วยตัวลบค่ะตัวลบก็คือ13เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นผลบวกที่ได้ก็คือ45เท่ากับตัวตั้งเลยตัวเลขไม่หนีกันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการหาผลลบหรือจะเป็นการหาผลบวกเป็นการตรวจคำตอบนะคะ ยากไหมลูกยากไหมอ่ะ งงไหมคะ การตรวจคำตอบคงไม่งงใช่ไหมลูก งงไหมคะป.1 งงไหมอ่ะ เดี๋ยวถ้างงก็ต้องไปเรียนรู้กันเพิ่มเติมในป.2 ป.3 นะคะตอนนี้ให้เป็นพื้นฐานกันสักเล็กน้อยนะคะอาจจะไม่ยากหรืออาจจะยากไปไม่เป็นไรลูกตามนี้เลยนะคะ โอเคไหมลูก โอ้โหเก่งมาก1ข้อแล้วขีดเส้นขั้นเลยลูก1ข้อ ขีดเส้นขั้นเลยเสร็จแล้วนะจ๊ะ เอาล่ะโอเคไหมลูกโอเคไหม นักเรียนชายพยายามเขียนให้เร็วนะคะปรัดกร พานพลูกศิษย์คุณครูเจี๊ยบนะคะคุณครูเจี๊ยบ ต่อไปข้อที่2ไหมลูกข้อที่2ไหม เสร็จหรือยัง ปลายทางโอเคไหมลูก ไหนใครเสร็จแล้วขอมือด้วยขอมือด้วย ข้อที่1ขอมือด้วย โอ้โหเก่งมากเลยนักเรียนหญิงนะคะ นักเรียนชายล่ะลูก ใช่ใช่ <laughs> boy and girl นะคะ we are friends ไปดูในข้อที่2เลยลูก58ลบออกไปเสีย36ค่ะ หรือ58ลบออกไป36นะคะผลลบที่เหลือต้องเหลือน้อยกว่าตัวตั้งอย่าลืมนะต้องเหลือน้อยกว่าตัวตั้งเพราะว่าลบออกไปนะคะ คุณครูโฉมค่ะคุณครูสุวิมลเกยทอง ตอนนี้สบายดีนะคะบ้านท่าปากแหวงค่ะเก่งมากเลย ให้กำลังใจมาตลอดเวลาเลยนะคะ
วันหนึ่งเจ้ากระต่ายแสนจน วิ่งวกวนเล่นไปในป่า เต่าเจ้าคลานต้วมเตียมเดินผ่านมา พบหน้ากันเข้าโดยบังเอิญ กระต่ายย้อและกระต่ายย้อว่าเจ้าดูน่าขัน ขาก็สั้นนิดเดียว แข่งกันไหมให้เจ้านำไปก่อนเชียว นอนพักสักเดียวเดียวข้าจะตามไป กลัวไอ้เข้าเจ้าเต่ารับคำ ก้มหน้าเจ้าฝืนคลานไป เต่าเจ้าคล นจนมาถึงยังเส้นชัย ยิ้มในใจด้วยความที่
เป็นไงคะโอเคไหมลูก
กระต่ายน้อย
อ้าวขอเฉลยโอเคไหม โหตอนนี้เด็กๆของคุณครูน่ารักมากเลยนะคะกำลังขมักเขม้นค่ะ ลูกศิษย์คุณครูชโลมทิพย์ล่ะคะ คุณครูปิยนันท์ค่ะคุณครูเมย์คุณครูพลอยนะคะ คุณครูวรพรค่ะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย คุณครูจินตนาค่ะคุณครูสุรี โอเคไหมคะเฉลยไหมลูกเฉลยไหม เด็กๆกำลังมีความสุขนะคะทุกคนกำลังใช้สมองนะคะคิด หลายคนนะคะไม่สนทนากันเลยทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางด้วย เยี่ยมมาก อย่างนี้ต้องให้รางวัลค่ะอย่างนี้ต้องให้รางวัลซะละ โอเคไหมลูก คุณครูนาด้วยนะคะคุณครูนา คุณครูพันนีคุณครู สิริพรนะคะ โอเคไหมคะ อ้าวเฉลยกันดีกว่าหลายคนทำงานเสร็จแล้วนะคะ สองจำนวนที่อยู่ในหลักหน่วยไปดูกันก่อนเลยนะลูก8ลบออกไปเสีย6เหลือเท่าไหร่คะ8ลบออกไปซะ6ในหลักหน่วย8ลบ6เหลือ2ค่ะในหลัก10 5ลบออกไปซะ3 5ลบออกไปซะ3เหลือ2ค่ะคำตอบ22โอเคไหมคะโอเคไหม ตรวจคำตอบก็ไม่ยากเลยนะลูกอย่าลืมเขียนตอบบอตอบเป็นเลขไทยนะคะ เอาละตรวจคำตอบเห็นไหมคะเอาผลลบมาเป็นตัวตั้ง บวกด้วยตัวลบนะคะบวกกันแล้วผลบวกก็จะเท่ากับตัวตั้งเลยเห็นไหมลูก โอเคไหม โอเคไหมคะงงไหม สบายมากสบายมากเลยนะคะลูกสบายมากเลย น้องบุญลีอย่าลุกนะลูกกล้องเขาจับหนูอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นหมดเลยนะ ข้อที่3ค่ะข้อที่3นะ79ลบออกไปเสีย25ไม่ใช่เลขที่ออก79กับ25นะลูก79ลบ25ค่ะอย่างงนะคะโอเค ไปฟังเพลงกันดีกว่าหนึ่งเพลงนะคะหนึ่งเพลง ไปฟังเพลงกันเลยนะคะลูกในข้อที่3ค่ะโอเคนะ79ค่ะลบออกไปเสีย25ผลลบที่เหลือนะคะอย่าลืมตรวจคำตอบด้วย นักเรียนปลายทางก็เช่นเดียวกันค่ะนักเรียนปลายทางตอนนี้เป็นยังไงคะ สบายมากเลยใช่ไหมคะโอ้ยเก่งมากเลยลูก โอเคไหมคะโอ้เยี่ยมมากปลายทางเก่งมากๆเลยค่ะ ปลายทางเก่งมากๆเลยนะคะโอ้เดี๋ยวให้คะแนนเดี๋ยวคุณครูให้คะแนน เป็นการหาผลลบโดยวิธีลัดนะคะแล้วก็มีการตรวจคำตอบอย่างง่ายๆด้วยนะลูก เด็กๆของคุณครูสามารถหาผลลบได้หลายๆวิธีค่ะวิธีนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ สนุกแล้วก็ท้าทายเด็กๆด้วยนะคะ ฝึกให้เด็กใช้ทักษะ กระบวนการคิดนะคะ วิเคราะห์แล้วก็เขียนลงไปนะคะแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องด้วย อ้าวเฉลยค่ะหลายคนบอกว่าเสร็จแล้วโดยเฉพาะน้องอู9ลบออกไปซะ5ในหลักหน่วยเหลือเท่าไหร่ลูก9ลบ5เหลือ มีอยู่9เอาออกไปเสีย5ก็เหลือ4ในหลักหน่วยในหลัก10เอาไปดูพี่10บ้างนะคะน้องหน่วยง่ายมากไปดูพี่10บ้าง7ลบออกไปซะ2ค่ะผลลบที่เหลือ7ลบ2ก็เหลือ5บางคนตอบเบาๆ5นะคะเอาล่ะตอบเป็นเลขไทยค่ะตรวจคำตอบง่ายมากเลยเห็นไหมคะ เอาผลลบมาเป็นตัวตั้งบวกด้วย ตัวลบเห็นไหมคะผลบวกก็จะเท่ากับตัวตั้ง โอเคไหม3ข้อในชั่วโมงนี้ป.1 โอเคไหมลูก โอเคนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มานำเสนอกันต่อนะคะเราสามารถหาผลลบได้เป็นไงลูกหลายๆวิธีอันนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งเด็กๆของคุณครูบอกว่าชอบมากเลยนะคะไม่ต้องกระจายด้วยถ้ากระจายแล้วบางคนก็อาจจะสับสนแต่คุณครูเชื่อว่าเด็กๆของคุณครูทั่วประเทศเลยนะคะเป็นเด็กดีค่ะ แล้วก็เป็นเด็กเก่งด้วยแล้วก็คิดเป็นแก้ปัญหาเป็นและที่สำคัญคือเด็กๆช่วยเหลือตัวเองได้เหมาะสมตามวัยค่ะขอขอบคุณทีมงาน DLTV นะคะขอบคุณคุณครูปลายทางทุกท่านค่ะขอบใจเด็กๆที่ตั้งใจเรียนค่ะสวัสดีค่ะ